เบิ่งพี่น้องแหนงนี่อวบๆพี่น้อง นี่พี่น้องมึงแหนงอวบๆพี่น้องแหนงนี่ อืม สุดยอดพี่น้อง แหนงอวบๆพี่น้อง นี่ แหนงหนึ่งพี่น้อง อืมสุดยอด แหนงอวบๆเลยพี่น้อง นี่แหนงหนึ่งพี่น้องหน่อไม้ไฟเฮาพี่น้อง นี่พี่น้องพี่น้อง อวบๆพี่น้อง ดีนะถือมีดมานะพี่น้อง เตาอวบๆพี่น้อง พาดโถ เตาอวบๆสวัสดีครับมาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิพามาหาอยู่หากินพี่น้อง พาไปหาเลาะป่าเขาป่าพี่น้องสิพาไปหาฮักแหนงหน่อไม้ไฟนะครับแหนงหน่อไม้ไฟใหม่พี่น้อง เพิ่นกำลังออกนะครับ กำลังเกิดพี่น้องช่วงนี้หนุ่มน้อยก็เลยว่าจะไปหาฮักแหนงหน่อไม้ไฟไปแกงเนาะครับพี่น้อง เอาไปแกงไปอ๋อพี่น้องแหนงหน่อไม้ไฟใหม่ครับผม ไปกันเลยครับไปถารุ่นน้ำนุ่มหน่อยนะครับว่าสิได้บ่นะครับจะหมานบ่มื้อนี้จะได้มื้อแกงบ่นะครับแหนงหน่อไม้ไฟเฮาพี่น้อง ไปกันเลยครับ พี่น้องเด้นอนนึงพี่น้อง ขาวๆเลยพี่น้องนอนนี่ ขาวๆเลยครับพี่น้อง หืมดูครับ อวบๆขาวๆครับผม ปาดพี่น้องพี่น้องอุ้ยมึงมึงมึงพี่น้องมึง อุ้ยหน่อไม้ไฟเตานี่พี่น้องปาด พี่น้องมึง นั่นครับนี่ อุ้ย โอ้ย เตาขาวๆเลยพี่น้อง อวบๆเลยนะครับผมเตานี่พี่น้อง ปาดต้นซ่อนพี่น้อง อืม โอ้ เตาหน่อไม้ไฟเด้พี่น้องมึง มึงพี่น้องเอิ้ด เตาหน่อไม้ไฟพี่น้อง โอ้เตาหน่อไม้ไฟครับผม เมืองพี่น้อง หน่อไม้กอนี้เฮาพี่น้องมีแต่แหนงอวบๆพี่น้องพี่น้อง โอ้ย มันเอายากหลายพี่น้องหนุ่มน้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนที่หักให้พี่น้องมึงนะครับ นี่ครับหักออกมาแล้วพี่น้องมีแต่แหนงอวบๆพี่น้อง ไปลุยกันต่อครับผม เพิ่นพี่น้องแหนงนี่อวบๆพี่น้อง นี่พี่น้องมึง แหนงอวบๆพี่น้องแหนงนี่ อืม สุดยอดพี่น้อง แหนงอวบๆพี่น้อง นี่ แหนงหนึ่งพี่น้อง อืมสุดยอด แหนงอวบๆเลยพี่น้อง นี่แหนงหนึ่งพี่น้องหน่อไม้ไฟเฮาพี่น้อง นี่พี่น้องพี่น้อง อวบๆพี่น้อง ดีนะถือมีดมานะพี่น้อง เตาอวบๆพี่น้อง พาดโถ เตาอวบๆ ครับโอ้ยแหนงนี่ขึ้นยาวเลยพี่น้อง พี่น้อง แหนงนี่เพิ่นขึ้นยาวเลยพี่น้อง ขึ้นยาวแล้ว ไป ย่างกันต่อพี่น้อง หาหน่อไม้ไฟใหม่พี่น้องหาหน่อไม้ไฟเฮาครับพี่น้อง ปาดก่อนนี้คือมีแต่ห้อยเพิ่นหักเด้พี่น้อง ห้อยพี่ห้อยน้องเฮามาหักก่อนเนาะครับครับพี่น้อง อ่าเดือนเนียงหน่อยเฮาก็เอาเนียงหน่อยพี่น้อง เพิ่นเหลือไว้ให้พี่น้อง ครับผม เมืองพี่น้องห้อยเพิ่นหักไปพี่น้อง ตุปุอยู่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยดีนะที่เพิ่นเหลือไว้ให้ข้างในพี่น้อง ครับผม ดีนะที่เหลือไว้ให้หนุ่มน้อยข้างในพี่น้อง แนงนี่อวบๆงามๆเลยพี่น้อง งามๆเลยครับ นี่เลยแหนงหนึ่งพี่น้อง งามๆพี่น้อง ครับ เอายากแต่ว่าก็ได้มาอยู่พี่น้องเพิ่นงออยู่ข้างในนะครับ ไป ลุยกันต่อพี่น้อง ไป ปาดแหนงนี่งามๆพี่น้อง อวบๆพี่น้อง ปัดโต นี่ครับโอ้ยแหนงงามๆพี่น้อง ครับผม แหนงนี้บ่ทันใหญ่บ่ทันเอาพี่น้อง แหนงอวบๆงามๆพี่น้อง แหนงนี่พี่น้อง ฮาโธ่ เบิ่งพี่น้อง เต่างามๆพี่น้องเต่างามๆเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นกำลังแตกเต่าบ่ทันใหญ่นะครับ บ่ทันเอาครับผมเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อนพี่น้อง กำลังแตกเต่าเนาะครับ เบิ่งพี่น้องโอ้ นอนนี่อยู่ในพี่น้องเอายาก ได้มาแล้วพี่น้อง แหนงอวบๆงามๆ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง กว่าจะได้แต่ละแหนงพี่น้อง เพิ่นอยู่ข้างในพี่น้องเอายาก แต่ว่าเพิ่นก็แหนงอวบงามพี่น้อง พาดมีแต่แหนง ใหญ่กว่านิ้วมือพี่น้อง ได้แหนงงามๆครับผม ครับ หนึ่งพี่น้อง งามคือกันพี่น้อง ครับ แหนงซ้ำนี่ก็เอาได้พี่น้อง ซ้ำนี่ก็เอาได้นะครับ กำลังแตกพี่น้องบ่ทันใหญ่พี่น้อง กำลังแตกพี่น้อง ครับผม อีกหน่อหนึ่งเอา มือ <laughs> ยอดมันไปเสร็จแล้วพี่น้องคือได้แต่ไอ เงามาพี่น้องโอ้ยแมงหมดจอพี่น้อง ตรงยอดเพิ่นไปเสร็จเนาะ ปาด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 พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเมืองน้ำนมหน่อยแหน่เมืองพี่น้อง ปาดโธ่พี่น้อง อุ้ยนออวบเลยนะพี่น้อง อึ๊บ โอ้โห โอ้โห พี่น้องพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งเทียบใส่กับลำเก่าเพิ่นพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เมืองนอนนี่พี่น้องปาด โอ้ยพี่น้องอวบขาวๆพี่น้องโอ้ยตรงซ้อนหลายพี่น้อง ปาด เบิ่งพี่น้องนอนนี่พี่น้อง อืม นี่ครับ อวบๆขาวๆพี่น้องอุ้ยหน่อไม้ไฟตะสะอ่อนพี่น้อง ครับผม หน่อนี้เอายากแน่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ยากเกินความสามารถ <laughs> เอ้ย พุ่นนะ หน่ออวบขาวๆพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ครับผมโอ้ยหน่อขาวๆพี่น้อง ตะสะอ่อน ครับพี่น้อง ครับผม พี่น้องเปิดโท นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมีแต่หน่อขาวๆงามๆพี่น้อง ครับผม เต้าหนึ่งพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง โอ้ยหุ่นนะ เตาอวบๆพี่น้อง เนาะ ครับผม ลุยกันต่อลุยกันต่อ ก็พี่น้องคือกำลังแตกตาพี่น้อง กำลังแตกตาเนาะครับบ่ทันใหญ่ครับพี่น้อง โอเค พี่น้องกำลังแตกขึ้นพี่น้อง บ่ทันใหญ่พี่น้องเอาไว้ก่อนนะครับ ไปก่อนพี่น้อง เก็บต่อไปพี่น้อง ไป ครับผมนี่ก็คือ หน่อไม้ที่หนุ่มน้อยหาได้มื้อนี้พี่น้องหน่อไม้ไฟหน่อไม้ไฟไหม้เฮาเนาะครับ เต้มึงพี่น้อง แหนงอวบๆงามๆพี่น้องมึง หนุ่มน้อยก็ได้เต็มถุงผ้ายนะครับเต็มถุงผ้าย ถุงบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ก็พอได้แกงแล้วครับผม ครับ หนุ่มน้อยก็ได้มาเต็มถุงผ้าย หนุ่มน้อยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง สายแล้วนะครับสวยแล้วแดดออกฮ้อนแดดแล้วพี่น้อง หนุ่มน้อยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม ครับหนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ